สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนะครับนำ step down มาใช้กับปั๊ม สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับ เพื่อจะลดแรงดันดูนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย หลังจากคลิปที่แล้วผมไปใช้ปรากฏว่า power box สิบสอง สิบสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์ของผมเนี่ยนะครับ ใช้ไปได้แค่ สาม ชั่วโมงนะครับ มันก็ตัดเลยนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะแบตเตอรี่ด้วยนะส่วนหนึ่ง แต่วันนี้ผมก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยเขาระบุมานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเดี๋ยวผมให้โฟกัสนิดหนึ่งนะฮะเขาระบุบอกว่ามันสามารถทำงานได้ที่แรงดัน ห้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะมาปรับแรงดันให้มันลดลงนะครับ แล้วจะดูว่าเอ่อมันยังจะส่งน้ำได้ดีเหมือนตอนที่แรงดัน สิบสอง โวลต์หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเอาตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็น ยู เอส บี นะครับ แรงดัน ห้า โวลต์ไปใช้นะครับ แต่ว่าจะตัวเล็กกว่านี้นะครับ ตัวเล็กตัวนิดเดียวเองนะครับ เหมือนในคลิปแรกนะครับ เอาไปใช้นะครับ มันก็ยังใช้ได้ทั้งคืนนะครับ โดยผมเนี่ยนะครับได้ซื้อ step down มาใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อ step down นะครับ แล้วก็จะลองใช้กับตัวปั๊มดูนะครับ ถ้าลดแรงดันแล้วมันทำงานแล้ว มันจะกินกระแสอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับ step down ลงมาแล้วนะครับ ให้อยู่ที่ประมาณ หก โวลต์นะครับ โดยใช้ไฟเลี้ยงจาก power box กล่องนี้นะครับ นะครับ มาเข้าทาง input นะครับ แล้วผมก็หมุนนะครับ ปรับลดลงก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ โดย in ต้องอยู่ด้านหน้านะครับ out อยู่ด้านหลังนะครับ เวลาหมุนก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับให้แรงดันอยู่ที่ หกจุดศูนย์สอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาทดสอบกันว่ามันจะสามารถทำงานได้ไหม นี่ผมก็จะลองในอ่างน้ำก่อนนะครับ จะลองดูว่าน้ำที่มันสามารถดันออกมาได้นะครับ ที่ไฟแรงดันที่ หกจุดห้า โวลต์เนี่ย จะได้แรงดันน้ำประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่ามันจะได้แรงดันประมาณไหนแล้ว เหมาะสมที่จะไปใช้แทนตัวเล็กไหม จะคุ้มค่าไหม คุ้มค่าในที่นี้หมายถึงว่า <laughs> คุ้มค่ากับการเสียเวลาไปเปลี่ยนไหมครับ เดี๋ยวลองดูแรงดันน้ำกันนะครับ โดยผมจะใช้ power box ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมจะดูสองส่วนเนาะ ก็จะดูในส่วนของตัวแอมป์ด้วยนะครับ ว่ามันใช้แอมป์เท่าไหร่นะครับ โดยผมจะนะครับ ดูที่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะดูตรงนี้เนาะ อาจจะดูยากหน่อยเนาะ แต่ถ้าดูไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อ่ะตอนนี้พอดีน้ำมันเต็มพอดี ผมลองเปิดดูเนาะ อ่าตอนนี้ผมเปิดแล้วดูแรงดันน้ำครับ นี่ครับ โอ้ถ้าแรงดันน้ำประมาณนี้ก็โอเคเลยครับถือว่าโอเคนะเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงว่า <laughs> กินแอมอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะดูยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมดูให้แล้วกัน โอ้ก็กินแอมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์ครับ โอ้ถ้างั้นผมก็คิดว่าถ้า หนึ่งจุดสี่ แอมป์เนี่ยไม่ไม่โอเคแน่เลยนะครับ บทสรุปนะครับหลังจากที่ผมนำปั๊มตัวนี้นะครับ มามาต่อ step down นะครับ แล้วลดโวลต์เหลือ หกจุดห้า โวลต์นะครับซึ่ง ปั๊มสามารถทำงานได้ที่ แรงดันไฟตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์นะครับ หลังจากทดสอบแล้วนะครับ ที่ หกจุดห้า โวลต์ก็ยังทำงานได้ดีนะครับแต่ว่าก็ กินกระแสค่อนข้างสูงนะครับอยู่จุดที่อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ โดยถ้าทำงานที่ สิบสอง โวลต์เนี่ยกระแสจะกินอยู่ที่ เอ่อวันนั้นผมดู สองจุดเจ็ด นะฮะประมาณ สองจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดสาม แอมป์ เอ่อลดลงมา หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับเหลือแค่ หนึ่งจุดสี่ แอมป์แต่แบตเตอรี่ผมเนี่ยก็คือเป็น เอ่อ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์นะครับซึ่ง สภาพอยู่หน้าตอนนี้น่าจะแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงหรือเปล่าไม่แน่นะครับก็คือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เจ็ดคูณสิบห้านะครับ ถ้า ถ้าเท่าไหร่อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบห้า แอมป์นะครับก็เอา เจ็ดสิบคูณสิบห้า นะครับ ก็มันไม่น่าจะถึง สิบห้า แอมป์แล้วและถ้า กิน หนึ่งจุดสี่ แอมป์ต่อชั่วโมงเนี่ยครับแบตเตอรี่เนี่ย นะครับจะไม่น่ารอดไม่ถึง สิบ ชั่วโมงอยู่ดีนะครับก็ จะไม่ตอบ โจทย์เรื่องของผมต้องการให้ปั๊มน้ำพุของผมเนี่ย นะครับทำงาน เอ่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับแบตเตอรี่ชุดที่ผมมีอยู่ ดังนั้นวันนี้สรุปแล้วนะครับผมนำปั๊มตัวนี้นะครับมาทำมาต่อ step down นะครับ ลดโวลต์นะครับกระแส นะครับ เอ่อลดโวลต์ลดแรงดันนะครับโวลต์จาก power box นะครับ สิบสอง โวลต์ให้เหลือ หกจุดห้า โวลต์ นะครับ แรงดันน้ำก็ยังถือว่าดีนะครับแต่ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานตอนกลางคืนนะครับไม่สามารถทำงานได้ทั้งคืน นะครับดังนั้นก็คือ สำหรับ ปั๊มตัวนี้นะครับผมก็คงจะต้องไปใช้ ในกรณีอื่นแทนนะครับสำหรับน้ำพุ นะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็เอาปั๊มตัว ห้าโวลต์ ยู เอส บี ห้าโวลต์ใช้อยู่นะครับ ก็ยังโอเคอยู่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการนะครับ เป็นการทดลองนะครับ ตามข้อสงสัยของผมเองนะครับ นำปั๊มที่เขารองรับแรงดันที่ ห้าถึงสิบสอง โวลต์ มาลองลดโวลต์ดูแล้วดูว่ามันจะกินแอมป์น้อยลงไหม กินแอมป์น้อยลง แต่ไม่เพียงพอให้ทำงานได้ทั้งคืนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ